Hi ทุกคนวันนี้นะคะชาชาจะมาทำคลิปพิเศษมากๆ โอ้โหมาสใหญ่กว่าหน้าชามากๆนะคะ คือชาชานะคะพี่เลโอกับมามีเนี่ยมีร้านอาหารอยู่หน้าหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดใช่ไหมเราก็ ไปไหนไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็ร้านอาหารเราอ่ะไม่สามารถให้คนอ่ะมานั่งทานได้ตามปกติแล้วนะคะ ที่เขาออกมาสั่งการกัน แต่ว่าเรายังสามารถเปิดแบบ take away ได้นะคะ แล้วก็ชาชาเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านซึ่งมีบ้านเยอะมากๆนะคะ ก็เลยจะมาเสียบใบปลิวนู่น ตัวอย่างแรกพี่เลโอนะคะ คือเราก็จะมาเดินเล่นในหมู่บ้านแล้วก็เสียบใบปลิวตามบ้านกันนะคะ ว่าเขาสามารถสั่งได้แล้วก็ส่งในหมู่บ้านเราฟรีด้วย ทุกคนไฮหน่อย เทเลอร์มามี แล้วก็พี่เลโออยู่ไหนอะ ไปแล้วนะคะ ก็ชาชาเอาสกูตเตอร์มาด้วยเห็นไหม แล้วก็เอาบูบูมาเดินเล่นด้วยนะคะ เราก็ใส่แมสกันนะคะ เราก็จะไปเสียบใบปลิว นี่คือกิจกรรมยามโควิดนะคะ ไม่ได้ออกไปข้างนอกแต่เราก็มาเดินเล่นเสียบใบปลิวในหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้ใกล้จะชนแล้ว นี่บูบูก็อยู่นี่นะคะ ก็จะมี เดินบ้างสกูตเตอร์บ้างนะคะ ทุกคนคือเดินไปไกลแล้วนะคะ ก็คือแบบชิลมากๆนะคะ นี่พี่เลโอเขาก็เอาใส่ กล่องจดหมายนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไป แทบทุกที่เลย พี่เลโอมาทักทายหน่อย
ฮัลโหล
ช่อง Pepper Chacha
อยากเล่นสกูตเตอร์
โอเคได้ ให้ยืมแป๊บหนึ่งนะ ฟ้าสวยมาก ต้นไม้สวยเหมือนอยู่เมืองนอกเลยอ่ะ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้เล่นเกมอะไรอยู่ครับ
ก็เล่นเกมกันไปหาบ้านนะครับ แล้วก็ให้กระดาษกับเขาครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเขาสามารถสั่งแล้วเราก็จะไปส่งให้
ทำไมเกาะนิ่งมาก
ใช่ก่อนนิ่ง ก็ ร้านอาหารนะคะ ชื่อว่ากระทะทองโภชนานะคะ ถ้าใครอยู่แถวถนนสุขาภิบาล2ก็สามารถโทรสั่งได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้เผื่อใครอยู่ใกล้นะ LINE MAN Grab อะไรเงี้ยเขาก็ไปส่งได้นะคะ แล้วก็มีอาหารเยอะมากๆ อร่อยมาก สิ่งที่ชาแนะนำนะคะก็คืออะไรนะ อ๋อกะเพรากุ้งนะคะ แบบเผ็ดๆ อร่อยมาก แล้วก็ไข่ดาวไม่สุกนะคะ แล้วเขาก็มีเยอะ อุ้ยพี่เร็วกลัวหมา มีหมาด้วย ร้อนมากไหม พวกเราเหมือนแบบหน่วยทำความสะอาด เพราะว่าเราปิด นี่เหมือนมาส่งจดหมายเลย
ร้อน
ตอนนี้ทางร้านก็รับแต่กลับบ้านหมดเลยนะคะ ก็เลยเปิดโอกาสให้ทุกคนที่อยากจะชิมเมนูของเรานะคะ มาชิมได้ ตอนนี้ยังเดินไปไม่ถึงไหนเลยนะคะ ปู อุ้ยหอมไม่ได้เพราะว่าปิดปากอยู่นะคะ ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าโควิดติดลิงหรือติดสัตว์ไหมนะคะ ก็เท่าที่ถามมาพี่ที่เขาขายลิง แล้วก็คนที่ทำฟาร์มอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าโควิดติดจากคนสู่คนอย่างเดียวนะคะ แล้วก็โควิดในสัตว์เนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งคนละอันกับที่ติดอยู่ในคนนะคะ เราก็สามารถอยู่กับเขาได้อย่างสบายใจ ตรงนี้ก็คืออีกเฟสหนึ่งของหมู่บ้านนะคะ ซึ่ง ก็ไม่ค่อยได้เข้าไม่เคยเข้ามาเลย เข้ามานานๆทีนะคะ มาวนรถเล่นอะไรเงี้ย ทุกคนกำลังเดินไป สู่ความเวิ้งว้าง นี่คือหัวเปียกมากนะเพิ่งล้างหน้าออกมา เพราะวันนี้ร้อนมากเลยนะคะ หูแดดร้อนมาก สกูตเตอร์ถูกยึด นี่คือบ้านบูนะคะ บูชอบอยู่ในนี้มาก เป็นตะกร้าโยดา บ้านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่เลโอ
อีกเยอะอยู่
<laughs> นี่ยังไม่ถึงไหนเลยอะ <laughs> อยู่ขี่เป็นปะเนี่ยสกูตเตอร์ โอเคบังหน้าบังตาพอดี ตามืดเลย
นี่เหมือนไม่มีคนอยู่
เหนื่อยแล้วใช่ไหม
ไหวไหมคะ
ไม่กลัวไม่ครบไง
ก็นี่เดินซอยนี้ตรงไป นี่ก็คือเมนูของเรานะคะ มีจากร้านก๋วยเตี๋ยวนายเอกเหมือนกัน ของชาก็ทำนายเอกนะคะ แล้วก็ข้างๆก็เป็นกระทะทองโภชนานะคะ ก็กระทะทองโภชนาก็จะมีพวกข้าวนะคะ มีคั่วไก่บะหมี่ปูบะหมี่กุ้ง อะไรแบบนี้กระเพาะปลานะคะ นี่แคปไปได้มีเบอร์ด้วยนะคะ ใครสนใจสั่ง Is he our customer?
Yeah.
Does he like it?
Yeah.
มามีเจอลูกค้านะคะ เขาบอกเขาเคยกินแล้วใช่ไหม
ใช่
<laughs> เหมือนเรามาแบบ trick or treat เลย เวลาใส่เราจะแบบแง้มๆออกมานะคะ เขาจะได้รู้ว่าเรามีอยู่ข้างในนะคะ
มันเห็นเทเลอร์เป็นเงาแล้วเนอะ
ไป trick or treat นะคะ ดูบูบู
อ๋อ
คือแบบพอแดดร้อนบูบูก็จะแบบหลีตาใช่ไหม ดูดู แดดร้อน <laughs> เห็นเงาสองเราอยู่บนพื้น อันนี้แบบมีซอยแบบซอยจิ๋วด้วยในเนี้ย แต่ไม่มีบ้านเลยอะ
ใช่ มันไว้ connect ทุกอย่างด้วยกัน
ใช่ นี่ก็เป็นกิจกรรมยามว่างของครอบครัวเรานะคะ <laughs> หลายๆคนอาจจะเล่น TikTok อยู่บ้าน แต่เราเอาใบปลิวมาเสียบนะคะ นี่มามีกำลังเสียบ นอน เราเสียบยัง
อันนี้เขาเยอะมากเลย
เฮ้ยเขามีจดหมายเยอะมากเขาไม่เอาออก
กิจกรรมการหาเงิน ยาม
ยามวิกฤต
อันนี้เหมือน
นี่เหมือนไม่มีคนเลยมามี
<laughs> เดินผ่านไป
มีหมาตัวใหญ่มาก พี่โล
เฮ้ยชอบโกลเด้น
พี่โลไปแจกเร็ว พี่โลกลัวหมา เฮ้ยนะ นี่ดูเหมือนไม่มีคนเลยพี่ ขอหน่อย <laughs> ขี้โกง ขอหน่อย <laughs> มันมีที่เบรกด้วยนะรู้เปล่าข้างหลังอ่ะ
สามซอย
อุ๊ย เอา ไปไหนแล้ว บู โอ้โหดูรอยเล็บบู
แหลมมาก
งงไหมบู ลิงก็ควรโดนแดดนะคะแดดเช้าแดดเย็นอะไรแบบนี้เพื่อการเจริญเติบโตที่ดีมาก เราก็จะ ไปกันต่อนะคะ ตอนนี้สมาชิกคนหนึ่งหายไปก็คือ Viva Star เพราะว่ากำลังทำ Crazy Cookies อยู่นะคะชักก็ถักสร้อยข้อมือเสร็จแล้ว ใครสนใจนะคะ เข้าไปดูได้ที่ cloverclub.bkk แพมเพิร์ดลิงนะคะ แบบที่บูใส่ก็ดูได้ที่ Puffy Boo Boo
เราเดินแค่สี่ซอย
Reborn Baby ก็ My Tiny Little Boo
ก็หกอ่ะ
มีคนอยู่บ้านด้วย อามีให้พี่เขาอยู่บ้านด้วย
เออไม่ใช่ผมมันหักออกมาไม่ใช่ มันทำแผลไม่ได้
สบายไหมครับคุณบู คุณบูไม่ช่วยแจกเลยนะครับนั่งสบายเลย
เอากระดาษ
เอาให้บูหน่อย อ่ะบู
No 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 อยาก
บูบูไปแจกเร็ว คุณบูครับ คุณบูต้องช่วยทำมาหากินนะครับ
ระวังรถ
จะมากินข้าวฟรีที่บ้านอย่างเดียวไม่ได้นะครับ อ้าวไปแล้วครับอยากกินน้ำเปล่าสดชื่นอ่ะ นี่เหมือนเรากำลังจะมาเดินชมหมู่บ้านด้วย โอ๊ย บูครับ เวลาอยู่ข้างนอกนะคะ บูเขาก็จะไม่กระโดดเพอเจอเพราะว่าเขาไม่ชินกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็เขาก็จะเกาะ ที่ไหล่เราหรือไม่ก็ในตะกร้าของเขานะคะ เหมือนเรากำลังชวนชุมนุมเลยอะ <laughs> ส่ง
Clover Club อุ้ย
ไปแล้ว
แต่
บูบู loves you
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ไหนมา อุ้ยมาน่ารัก โอ้โอ้ ตัวเล็กแต่ดุแรง โอ้โห แขนนะชาเป็นรอยเล็บบูเต็มเลยอยู่ต้องตัดเล็บแล้วนะ ต้องตะไบเล็บแล้ว แต่เขาจะกระโดดไปหาพี่เลโอแน่เลย พี่เลโออยู่ไหนอะ
นี่
ดูก้นโด่งเลย <laughs> อยู่ตัดความฝันบู ดูดีแขนเป็นรอยเต็มเลยอะแต่ไอ้กลมๆมันนั่นคือ ไม่นะทำ Clover Club แล้วแบบจี้ไฟนะคะ เนื้อหลุดเลยเห็นบ้าน่ากลัวมาก แต่ตรงนี้คือบูทั้งนั้นนะ แล้วก็เดินถึงซอยที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จริงๆ
อยู่ บ้านนั้น
คือจะบอกว่าอันนี้เราเสร็จตรงนี้แล้วนะคะ เฟสหลังบ้านเราแต่เฟสหน้าบ้านเราเนี่ยอุ๊ย เหลืออีกเยอะมากนะคะ วันนี้อาจจะพอแค่นี้ก่อน ใช่ไหมบู ใช่ไหมบู บูพยายามจะไปหาพี่เลโอ ไปเร็ว แล้วแต่ลมนะ เมื่อกี้ยังไป
ไม่เป็นไร อ๋อชอบ
อ๋อ คือบูเขาจะไม่ได้ยอมให้ทุกคนจับนะคะ สมมติถ้ามีเพื่อนมาบ้านหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะดูก่อนว่า ถ้าเขาไปหาแล้วชีวิตเขาจะปลอดภัยไหม <laughs> ถ้าเขาปลอดภัยเขาก็จะไปหาเองนะคะ มันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องห่วงว่าบูจะไปกัดเขานะคะ แล้วก็บูเนี่ย ก็นิสัยของบูคือห้ามจับเขาแบบห้ามกำเขาอะเขาจะกลัวมากอุ้ยหมามาเต็มเลย บูบูกลัวไหม หมาเต็มเลย โอเค <laughs> หมาน่ากลัว ตอนนี้นะคะก็จบกิจกรรมของบ้านเราแล้วก็คือ <laughs> เอาใบบิวไปเสียบนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากคลิปนี้นะคะ แต่ว่าก็พยายามจะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ถ้าอยากดูคลิปอะไรก็เม้นได้นะคะ บูบู โอเคไปแล้วนะคะ คนอื่นยังเดินมาไม่ถึงเลยอะเรามีสกูตเตอร์เราเลยมาเร็วนะคะ ตอนนี้ก็ที่หมู่บ้านเนี่ยสระว่ายน้ำเขาก็ปิดนะคะฟิตเนสเขาปิดหมดทุกอย่างเลยเพื่อแบบว่าให้สะอาดนะคะ เพื่อให้เชื้อโรคไม่ก่อตัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ดูแลตัวเองนะคะทุกคนบูบู bye bye เร็ว ดู IG บูบูนะฮัลโหลจุดบูบูนะคะ แล้วก็ เหนื่อยมากเลย ไปแล้วนะ bye